โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดภูทอกนะครับ หรือว่าวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับผม ซึ่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจดีย์พระอาจารย์จวนนะครับ อดีตเจ้าอาวาสของวัดภูทอกแห่งนี้นะครับผม และวันนี้นะครับผมนะครับจะพามาชมนะครับ จุดไฮไลท์ต่างๆนะครับ ของวัดภูทอกว่าจะมีที่ใดบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับผม
ตรงจุดนี้นะครับจะเรียกว่าพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์จวนกุลเชษโถนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์นะครับ ทรงแปดเหลี่ยมมียอดบัวตูมโดยรอบนะครับ องค์พระเจดีย์ประกอบด้วยกระเบื้องดินเผานะครับ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ประวัติของพระอาจารย์จวนนั่นเองครับผม ซึ่งภายในองค์เจดีย์นะครับจะประดิษฐานรูปปั้นของพระอาจารย์จวนขนาดเท่าองค์จริง และมีเครื่องอัฐบริขารของพระอาจารย์จวน รวมถึงพระอธิธาตุของพระอริยสงฆ์องค์อื่นๆ จัดแสดงไว้ให้ชมด้วยนะครับผม
โอเคครับ จุดที่2นะครับของวัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ ก็คือนี่ครับพิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปดนะครับ ซึ่ง ภายในนะครับ เดี๋ยวต้องถอดเกิบก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาในภายในเจดีย์กันเลยนะครับผม นะครับผมก็จะเป็นนี้ครับเป็นเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์นะครับที่อยู่กลางน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีพอเราเข้ามานะครับผมเราก็จะเจอกับ เหมือนอารมณ์เป็น feel เป็นถ้ำนะครับผมแล้วก็จะเจอกับด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น บุคคลสำคัญนะครับของประวัติศาสตร์ไทยนะครับ เป็นมหาราชต่างๆนะครับของชาตินะครับ เช่นนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมถึง กษัตริย์นะครับ ในราชวงศ์จักรี และ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เรานะครับจะขึ้นไปบนภูทอกนะครับ ซึ่งความหมายของภูทอกนะครับ ในภาษาอีสานภูทอกคือภูเขานะครับที่ตั้งตระหง่านเป็นโดดเดี่ยวนะครับ อยู่กลางนะครับที่ที่มันเป็นที่ราบนะครับผมซึ่งที่นี่ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ครับเราก็จะขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็จะเป็นบันไดอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมก็ได้เจอกับสัตว์ชนิดนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับ เรียกว่าตะกองนะครับ จะเป็นสัตว์ที่เรียกว่ากิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็เรียกได้นะครับผม ต่อมานะครับก็เดินมานิดนึงนะครับ ก็จะสามารถไปสักการะนะครับ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ได้นะครับ ทางขวามือ แต่ว่านะครับผมจะเดินขึ้นไปนะครับ บนภูทอกนั่นเองครับผม จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มนะครับ เดินนะครับขึ้นไปบนภูเขานะครับ ผม ก็จะเป็นทางบันไดไม้อย่างนี้เลยนะครับ ผม แล้วก็จะเป็นทางบันไดไม้นี่ครับไปตลอดนะครับผม ซึ่งระหว่างทางนะครับก็จะมีธรรมชาตินะครับ เช่นต้นไม้นะครับ สูงใหญ่ปกคลุมทั้งสองข้างทางนะครับผม และที่สำคัญนะครับยังจะมีนะครับคำคมสอนใจอีกมากมายนะครับ ระหว่างทางเช่นทำดีได้ดีมั่งมีเพราะขยัน ผู้หมั่นย่อมมั่งมีทำดีพ้นทุกข์เอ่ยให้มีสติทุกก้าวเดินขึ้นลงเขา เมาเพศหมดราคาเมาสุราหมดสำคัญ เมาพนันหมดตัว เมาเพื่อนชั่วหมดดีนั่นเองครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็จะขึ้นมาถึงนี่ครับชั้นที่3นะครับ ของวัดภูทอกนะครับ ยังเหลืออีก2ชั้นนะครับ ถึงจะเป็นชั้นไฮไลท์นะครับของที่นี่เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวพักเหนื่อยสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปต่อครับผม
แล้วก็มาถึงทางแยกนะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับขึ้นไปที่ชั้นที่ 4 ทั้งทางขวาและทางซ้ายนั่นเองครับผม ซึ่งผมนะครับเลือกเดินทางซ้ายนั่นเองครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ชั้นไฮไลท์นะครับ ซึ่งก็คือชั้นที่ 5 นั่นเองครับผม ซึ่งผมนะครับจะไปทางขวานะครับ ก็คือถ้ำวิหารนะครับ เพื่อไปฝึกจิตนะครับ นั่งสมาธิเป็นเวลา 2 นาทีนั่นเองครับผม
กุฏิหลวงปู่จวนนะครับ ตรงนี้นี่ครับอยู่ประมาณชั้น5นะครับผม
และจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่รวมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เช่นหลวงปู่มั่นนะครับ รวมไปถึงพระอาจารย์จวนกุลเชษโถนั่นเองครับผม
ตรงนี้ครับก็จะเรียกว่าถ้ำพญานาคนะครับ ทุกคน ก็สวยมากๆเลยครับทุกคนตรงนี้นะครับ ชั้น7นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยครับทุกคน
พอขึ้นมาชั้นที่ 7 นะครับ ก็เห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นป่านะครับ ซึ่ง ผมนะครับก็ตัดสินใจไม่เดินต่อเองครับผมและเดินลงมานะครับ เพื่อไปชมจุดไฮไลท์ที่สำคัญของวัดนี้นั่นเองครับผม
และจุดนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ ซึ่งเป็น สะพานไม้นะครับที่เรานะครับจะต้องเดินนะครับเลียบไปนะครับ เพื่อที่จะชมวิว นะครับ ของวัดภูทอกนั่นเองครับผม หวาดเสียวมากๆเลยนะครับ ทุกคน จุดชมวิวภูลังกานะครับ ตรงนี้สามารถมองเห็นภูลังกาอำเภอบึงโขงหลง หรือที่เราเรียกกันว่าอุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองครับผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงที่เป็น ภูเขานะครับ หัวตัด ฝั่งโน้นนะครับ เรียกว่าภูลังกาครับผม นะครับ จุดนี้นะครับก็เรียกว่าจุดชมวิวภูทอกใหญ่นะครับ ซึ่ง จะเป็นก่อนทางเดินนะครับ สะพานไม้นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็ สวยเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับ แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่ วัดอาหงศิลาวาสนะครับ หรือ สะดือแม่น้ำโขงนั่นเองครับผมซึ่งที่นี่นะครับจะเป็นจุดนะครับที่ลึกที่สุดนะครับของแม่น้ำโขงนะครับ ทั้งสายเลยนะครับของแม่น้ำแห่งนี้ แล้วก็นะครับเราก็จะสามารถเห็นแก่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าแก่งอาหงนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ซึ่งจะ โผล่ให้เห็นนะครับในช่วงยามหน้าแล้งนั่นเองครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับตำแหน่งนะครับของแก่งอาหงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ของวัดอาหงศิลาวาสแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับผม และเนื่องนะครับในจุดนี้นะครับเป็นสะดือแม่น้ำโขงใช่ไหมครับทำให้นะครับโดยปกติแล้วน้ำจะไหลจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ แต่ว่านะครับที่นี่นะครับจะเกิดการไหลย้อนกลับของน้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนั่นเองครับผม แล้วก็นอกจากนะครับความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำนะครับเราก็สามารถเห็นนะครับวิวทิวทัศน์ครับอันสวยงามนะครับ ก็คือนี่ครับทิวเขาของประเทศลาวนะครับ รวมถึงวัดนะครับทางฝั่งของประเทศลาวนะครับ ซึ่งสวยมากๆเช่นเดียวกันครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางนะครับลงไปที่แก่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับที่ถ่ายก็คือเป็นช่วงปลายเดือนตุลานะครับ ก็จะไม่เห็นแก่งนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวนะครับ ซึ่ง เมื่อเป็นหน้าแล้งนะครับ เราก็จะเห็นแก่งนะครับ เรานะครับสามารถเดินลงไปได้ถึงด้านล่างเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็น้ำก็ขึ้นสูงครับไม่สามารถเห็นแก่งได้นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปที่อุโบสถนะครับ ของวัดอาหงศิลาวาสกันเลยครับผม